อย่างที่ผมเกริ่นตอนเปิดคลิปแล้วว่าหมายนี้ที่ผมไม่ค่อยได้เข้ามาครับ คือมันโคตรเขี้ยวครับนะ คือก็ผมก็ลองตีดูแล้วครับ มันดันน้ำตามนะน้ำตามอย่างเดียวเลยครับเนี่ยครับพอเปลี่ยนมาใช้เป็นขึ้นน้ำ เปลี่ยนมาใช้เป็น กระดี่เดี๋ยวโป๊กรีเทิร์นครับตัวนี้7 กรัมครับสีเหลืองไทเกอร์เป็นไงครับนะ โคตรตอบโจทย์นะครับ มาถูกทางแล้วครับ นี่ครับนะ กระดี่เดี๋ยวโป๊กรีเทิร์นครับ น้ำหนัก7 กรัมครับตัวนี้สีเหลืองไทเกอร์ครับนะ สีเจ็บๆครับนะตัวนี้ก่อนหน้านี้ผมก็ ตีกบยางอยู่ 2-3 ไม้ครับดันน้ำตามทุกไม้เลยครับนะดู มุมนี้ครับ ผมเปลี่ยนมาใช้เป็น เดี๋ยวโป๊กรีเทิร์นครับ ตามในคลิปที่น้าเห็นนะครับ ไม้เดียวจอดครับ โดนนะ โดนแล้วครับ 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 สวัสดีนะครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อีกหนึ่งคลิปกับผมครับนาเต้นครับ จากช่องNATCHA FISHING CHANNEL ครับ วันนี้ก็พานามารับชมบรรยากาศการตกปลากับหมายธรรมชาติเช่นเคยครับนะ วันนี้ก็มาถึงหมายแรกหมายนี้แล้วครับ หมายนี้ก็ ไม่ได้เข้ามานานนานมากเลยครับ คือหมายนี้ที่ไม่ได้เข้ามาคือปลามันเขี้ยวครับนะ แต่หมายสวยมากครับ เดี๋ยวผมให้นานารับชมบรรยากาศใหม่ครับ ด้าน หลังเนี่ยครับ ด้านหน้าผมเนี่ยครับ แต่ถ้าเกิดหันมาด้านนี้น่าจะย้อนแสงนิดนึงครับนานาดูครับ ไม่ต้องดูหน้าผมแล้วกัน ดูสภาพหมายแล้วครับ หมายนี้งามมากครับนะ มันเป็นฝายครับ ก็ ถึงจะเคี่ยวไงครับ ไม่ได้เข้ามานานแล้ว ก็ต้องลองนิดนึงครับนะ วันนี้ก็เหยื่อจากค่าย FISHINGEZ เช่นเคยครับ หลักๆก็น่าจะเป็นเหยื่อตัวใหม่ครับ เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นตัว test อยู่ ก็เป็นGen 1 มินิครับ 3.5 เซนครับ จากค่าย FISHINGEZ ใบหลิวใบเดียวครับ เบ็ดเดียว เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับ ก่อนจะไปรับชมก็ฝากเป็นกำลังใจให้เยอะๆเลยนะครับนะ ปลาเขี้ยวมากครับ แล้วก็วันนี้แดดแรงมาก โอเคแล้วนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แต่ที่สังเกตก็คือเห็นปลาขึ้นน้ำเยอะมากครับนะ แต่เดี๋ยวยังไงก็ปรับเปลี่ยนวิธีเล่นแล้วกันครับ ถ้าผิวน้ำมันยังไม่กัดผมมีเหยื่อใต้น้ำจาก ค่าย FISHINGEZ มาเล่นกันมันเหมือนกันครับ พวกกระดี่ยางแรมเพจครับหรือไม่ก็เป็น กระดี่เดี่ยวโป๊กรีเทิร์นครับ โอเคแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันครับ ไปครับนะ เดี๋ยวเราไปโซโล่นะครับเนี่ยมันมีปลาขึ้นน้ำเยอะมากเลยนะครับ แต่ผมการันตีได้เลยครับว่ามันโคตรเขี้ยวครับนะ <laughs> เดี๋ยวหาบริเวณแนวชิดตลิ่งเนี่ยครับตีเพราะ บริเวณแนวข้างๆตลิ่งครับมันเป็นแนวน้ำตื้นครับ แต่อากาศมันร้อนผมไม่แน่ใจว่าปลามันจะเข้ามาอยู่หรือเปล่าก็ลองดูครับ ถ้าตีเข้าไปในบ่อครับผมว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ตัวมันน้อยมากครับ ก็นี่นะครับนะย้อนแสงเป็นGen 1 มินิ 3.5 เซนครับจากค่าย FISHINGEZ เบ็ดเดียวครับ ใบหลิวนี่ครับเบ็ดเดียว องศาเบ็ดเปิดใบหลิวใบเดียวใบดิดน้ำครับขนาด 3.5 เซน เราไปโซโล่ดีกว่านะ ไป ลม ตียังสวยอ่ะ อุ้ย เดี๋ยวก้น มันกัดเลย ดันตามมาด้วยสายไปพาดกิ่งไม้ ไม้แรก ผมว่าการใช้เหยื่อตัวเล็กๆครับปลามันก็จะระแวงน้อยกว่าครับ อาจจะโดนพวกใบเคาะคู่ด้วยครับ ความเคยชินของมันมันเคยโดนครับมันเข็ดครับ ต้องตีเผื่อลม โหสายก็ยังไปพลาดอีก ถ้าจะกัดก็กัดแบบนี้แหละ คู่ตีเหยื่อตกไปไม้แรกกัดเลย ยังไม่ทันตั้งตัวเลย ไม้นี้เข้าจุด เข้าจุดแต่ไม่สวบ เปลี่ยนมาตีเหลี่ยมนี้ตีขึ้นไปบนฝั่งดันน้ำตามมาเลย แต่ไม่ยอมกัด ดูมันขึ้นน้ำแบบ เดี๋ยวลองตีดูสักพักครับถ้าผิวน้ำไม่เอาครับ เดี๋ยวต้องจัดเหยื่อใต้น้ำให้มัน ดูเดี๋ยวครับเนี่ยมันดันตาม กัดที่แรกเหมือนจะเอาจริง นานะโดนอุ้ยจัดให้ตามคำสัญญา เรียบร้อย กินแบบนิ่มๆเลาะลิงเลาะลิงนี่ครับนะ จัดให้ตามคำสัญญาครับ ถ้าผิวน้ำมันไม่กัดครับมันมีอาการบอกว่าดันน้ำตามกับทุกไม้แล้วนะ แล้วดูผมเปลี่ยนแผนครับ ไม่กี่ไม้ครับ ซ้ายทีขวาทีโหตัวนี้ตีเลาะลิงด้วย ด้านนี้ครับนะ โหยังขึ้นน้ำอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาถูกทางแล้วครับนี่ครับนะ กระดี่เดี๋ยวโป๊กรีเทิร์นครับ น้ำหนัก7 กรัมครับตัวนี้สีเหลืองไทเกอร์ครับนะ สีเจ็บๆครับนะ เกาะแล้วปากมันฉีกนิดนึงครับ นี่ตัวเบ็ดเข้ามาอยู่เนี่ยนะ เดี๋ยวโป๊กรีเทิร์นได้เรื่องเลยครับนะ เนี่ยครับก็ ถ้าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้นะครับเราไม่ต้องไปอิงกับเหยื่อที่เราใช้มากมายครับสลับปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับนะ สังเกตดูครับมันโล่งครับแล้วก็ปลามันขึ้นน้ำเยอะมากครับแต่ก่อนหน้านี้ผมใช้เป็น เหยื่อผิวน้ำครับเป็นเจนวัน 3.5 เซนครับเป็นเจนวันมินิแต่ค่าย FISHINGEZ ครับตัวนี้ก็พอก่อนหน้านี้คือผมใช้เหยื่อผิวน้ำตีมันดันน้ำตามกับทุกไม้ครับ ปลามันโดนมาเยอะครับโดนทุกวันนะครับก็ปรับเปลี่ยนวิธีเล่นครับนี่ครับนั่นนะ เดี๋ยวโป๊กรีเทิร์น กระดี่เหล็กจากค่าย FISHINGEZ ครับน้ำหนัก7 กรัมตัวนี้สีเหลืองไทเกอร์ครับนี่ครับตัวปลานะ ไซส์ที่สวยประมาณสัก3 ขีด สุดยอดมากครับนะเดี๋ยวโป๊กรีเทิร์นครับ โดนะฮะ มันต้องแบบนี้ นี่มานี่ เรียบร้อยครับ อ่านหมายออกครับ ชีวิตดีขึ้นแน่นอนครับนะ เคี้ยวๆก็ไม่เหลือครับ เพราะว่าเหยื่อประเภทนี้ มันลดอาการ ระแวงของปลามากที่สุดแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวโป๊กรีเทิร์นแต้มที่2มาแล้วครับ มาดูตัวปลาแล้วนะเต็มเงี้ยงเลยครับนะนี่ครับ ไซส์ก็พอๆกับตัวแรกครับแต้มที่2มาแล้วกับ เดี๋ยวโป๊กรีเทิร์น สีเหลืองไทเกอร์จากค่าย FISHINGEZ ครับเนี่ยครับนะคือตอนเปิดคลิปผมก็พยายามจะใช้เป็นGen 1 มินิครับ 3.5 เซนครับเหยื่อผิวน้ำครับอย่างที่ผมเกริ่นตอนเปิดคลิปแล้วว่าหมายนี้ที่ผมไม่ค่อยได้เข้ามาครับคือมันโคตรเคี้ยวครับนะ คือก็ผมก็ลองตีดูแล้วครับมันดันน้ำตามนะน้ำตามอย่างเดียวเลยครับเนี่ยครับพอเปลี่ยนมาใช้เป็นขึ้นน้ำ เปลี่ยนมาใช้เป็น กระดี่เดี๋ยวโป๊กรีเทิร์นครับตัวนี้7 กรัมครับสีเหลืองไทเกอร์เป็นไงครับนะ โคตรตอบโจทย์นะครับ2 ตัว 3 ตัว ไอ้น้อง มาเชียร์หรือว่าไง น้องหมาแถวนี้ครับ ผมไม่ได้มีอะไรติดไม้ติดมือมาให้มันกินเลย แต่มันก็ยังอ้วนอยู่นะ ดูปลาดีกว่านะเดี๋ยวลองจัดกันต่อ หมดสิทธิ์หลุดไอ้น้อง เต็ม3ตะขอเลย นี่ครับนะ ก็ดีเดี๋ยวโป๊กรีเทิร์นครับจากค่าย FISHINGEZ สุดยอดมากครับ ตะข่ายเต็มบ่อเลยครับมันนะ โคตรเซ็งเลย ก็คือไม่มีทุ่นบอกด้วยนะครับ เรียบร้อยครับนะ คือไม่ใช่ปลานะครับ โห โคตรเซ็งอ่ะ น่าจะเป็นอันเดียวกับตัวนี้ครับ แล้วดูแม่งดักกัน สุดยอดอ่ะ หากินกันมักง่ายมากเลย โคตรเซ็งเลยหลุดจากอันนู้นมาอันหนึ่งครับ คือไม่เห็นแนวทุ่นไม่เห็นแนวเชือกอะไรเลยครับ โคตรมักง่ายเลย หาปลากันแบบเนี้ย นี่ถ้าลงไปได้จะตัดให้หมดเลยครับ แต่จะต้องเสียเหยื่อแล้ว แค่นั้นนะอาจจะต้องดึงให้ขาดแล้วไปดูทีว่าจะรอดหรือเปล่าแต่บอกได้เลยครับมักง่ายมากครับ หากินแบบนี้ คนแถวนี้หาปลามักง่ายมาก ดักไว้ ไม่คือไม่มีปัญหาครับปัญหาคือไม่มีทุ่นครับแล้วก็คือสายมันคือมันจมน้ำครับ แล้วใครจะไปตัดรู้ได้ครับว่า ตรงนั้นมีตะข่ายหรือเปล่า เสียอารมณ์เลย นะเปลี่ยนไปใช้เป็นเหยื่อผิวน้ำก็ได้ ที่ผมตีมันดันน้ำตามทุกไม้เลยนะครับ ระแวงเหยื่อผิวน้ำครับ พุ่งมาเหมือนจะเอาเลย อยู่ในแนวป่าเนี่ย เผื่อมันจะเผลอ หลอกล่อมันก็แล้ว มันพุ่งทุกไม้ครับเดี๋ยว ตรงนี้เดี๋ยวลองใช้กระดี่ มี ต่อไม้อยู่นะผมไม่แน่ใจว่าตะข่ายหรือเปล่า เราไม่ต้องตีไปถึงแล้วกัน เดี๋ยวตอนนั้นก็คือสรุปว่าขาดครับ สีเหลืองไทเกอร์ น้ำหนัก7 กรัม ก็สีเขียวไทเกอร์นะครับ
อ๋อตัวนั้นเป็นสีเหลืองไทเกอร์ครับตัวนี้เป็นสีเขียวไทเกอร์ แต่ตัวนี้น้ำหนัก10 กรัมครับ ตัวที่ดันตาม แล้วถึงแนวไม้นั้นด้วย ขนาดตีเบาๆแล้วนะ โดนนะนะ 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 โดนแล้วครับเป็นไง เป็นไง เป็นไง โอ้โหตัวใหญ่นะนะ เดี๋ยวก่อน อย่าไปมุดมาทางนี้ ตัวเบอเริ่มเลย นั่นมันต้นไม้ ไซโลนะนะ มาทางนี้ ต้องจูงขึ้นฝั่งแล้วครับ หุย หุย โห กิ่งไม้ มานี่ โหนะนะ หนามทิ่มอีก นี่ครับนะ อ่านหมายออกปรับเปลี่ยนเหยื่อให้เหมาะสมกับสภาพหมายและที่สำคัญครับ ตามสภาพความเคี่ยวของปลาครับ นานาได้ตัวแน่นอนครับเนี่ยหมายนี้ครับอย่างที่ตอนที่ผมเปิดคลิปครับ จากฝั่งด้านนู้นครับ ผมเปิดคลิปด้วยตัวเหยื่อกบยางครับ เป็นเจนวันมินิ 3.5 เซนครับจากค่าย FISHINGEZ ครับ คือมีอาการครับมีอาการระแวงเหยื่อมากครับมีอาการระแวงเหยื่อกบยางมากผมเลยเปลี่ยนมาใช้เป็น เดี่ยวโป๊กรีเทิร์นครับ นานาดูว่าอุปสรรคมันเยอะแค่ไหนเดี๋ยวผมให้ดูปลามันติดอะไรมาด้วย ไอตัวนี้ก่อนหน้านี้ผมก็ ตีกบยางอยู่ 2-3 ไม้นะครับดันน้ำตามทุกไม้เลยครับนานาดู มุมนี้ครับ ผมเปลี่ยนมาใช้เป็น เดี่ยวโป๊กรีเทิร์นครับ ตามในคลิปที่น้าเห็นนะครับ ไม้เดียวจอดครับ โหติดหมิ่นมากเลย ดีนะยังอยู่นะ มุดเข้าป่าเลย ดูตะข่ายยังติดอยู่แล้วนะ ไซโลครับตัวนี้กับ เดี่ยวโป๊กรีเทิร์นครับจากค่าย FISHINGEZ นะดูตัวปลา นี่ครับ ยิ่งสภาพอากาศร้อนๆแบบนี้ด้วยนะครับเหยื่อประเภทนี้ครับปลามันระแวงน้อยที่สุดแล้วครับ แล้วก็คือ ด้วยสภาพอากาศร้อนๆนะครับ มันกัดง่ายมากครับสำหรับเหยื่อประเภทกระดี่ครับ นี่ครับนะ เดี่ยวโป๊กรีเทิร์นครับจากค่าย FISHINGEZ ล่อตะข่ายมาด้วย <laughs> โอเคแล้วนะ เดี๋ยวโป๊กรีเทิร์นครับ ทางไหนดีตอนนี้มันเที่ยง มองไปทางไหนก็หามุมที่มีแสงยากมาก มันจะมืดอ่ะเนี่ยนะดูเหลี่ยมนี้ดีกว่า เดี๋ยวโป๊กรีเทิร์นครับจากค่าย FISHINGEZ ครับ แจ่มแมว